สวัสดีครับ พบกับ Matching Vanguard Overdress ที่ตอนนี้เข้าภาควิวเดสแล้วหรือแวนดีนั่นเองตบมือหน่อยเร็ว เย้ วันนี้ผู้ท้าชิง บอกเลยว่า เขานานๆมาครั้งครับ แล้วเขาก็มาชิงนะดูผู้เข้าคนแรก
สวัสดีครับ
นะครับ ชื่ออะไร
ชื่อแพ้ครับ
เอาอะไรมาครับวันนี้
บัฟซากะ
เอาสก้า เฮ้ยใครที่เป็นแฟนเอาสก้าครับ กดหนึ่งมานะครับไม่ใช่ เจอกับ
สวัสดีครับ
อ้าว สุดหล่อแห่งท้องทะเล
แน่นอนครับ
แน่นอน <laughs> โอ้ยมีแน่นอนนะ
เล่นซอก้าครับเกฟซอก้า
เล่นซอกก้า ชื่ออะไรนะ
เกฟซอก้า
ไม่ชื่อเราชื่ออะไร
อ๋อผม คอมครับ
<laughs> คอมโอเค
ชื่อเกฟครับ
เกมเล่นซอกก้าไม่ใช่มา ถอย
แนะนำชื่อกันเนี่ย
นำแล้ว ถอยลูกต่อกันได้เลยนะครับระหว่างรอนะครับ
บอกด้วยไลฟ์ ด้วยบอล
แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ เรามีทั้งร้านการ์ตูนพี่พงษ์ใน Shopee แล้วก็มีร้านการ์ตูนพี่พงษ์2นะครับพิมพ์ว่าร้านการ์ตูนพี่พงษ์เป็นวรรคหนึ่งทีแล้วก็เลข2เนื่องจากว่าร้านหลักเราหรือร้านหนึ่งนั่นโดนทำโทษไปทำให้
ปึ๊บ ปึ๊บ
ตอนนี้
เริ่มก่อนโอเค
โอเค
สินค้ากลับมาลงเยอะๆได้แล้วเหลือแค่โค้ดส่งฟรีเดี๋ยวรอวันที่21นะครับสำหรับร้านแรกนะครับแต่ร้าน2ตอนนี้มีโค้ดส่งฟรีแล้ว
21บอกด้วย
ทั้งที่โดนทำโทษของร้าน
เปลี่ยนสามครับ
เป็นสามเหมือนกัน
แรกจะโดนปลด
หนึ่งสอง
มาทั้งหมดในวันที่21นะครับ ต่อไปประชาสัมพันธ์วันที่22นะครับเดือนนี้นั่นเองตุลาคมชุด DBT07 ก็จะออกใครที่ยังได้ไม่ครบหรือยังไงก็สามารถซื้อได้หรือใครยังไม่มีก็ซื้อกันได้นะครับทางช่องทางออนไลน์และหน้าร้านแล้วก็วันที่29ก็จะมี
สนับเป็นกะ
มาไรเดอร์บิวนะครับซึ่งเป็นร่าง เขาเรียกว่าร่างจำแรงของ Hexa Off ไม่ใช่
อ่ะเทิร์นดอครับ
นั่นแหละครับ Hexa Off ก็จะออกที่29ครับสามารถซื้อได้
ทิ้งไปหนึ่ง
ทางออนไลน์และหน้าร้านเช่นกันอ้าวมาชมเกมกันดีกว่า
ไหลเมื่อลงสมบัติหาดาบหรือโล่
มาถึงเกตหนึ่งแล้ว มาซอก้าหรือภวสักการะนะครับ
โล่ครับ
อย่าช็อตอย่าช็อต
แล้วก็ผ่านเลยครับ
สักทีเดียวพอ
เข้า turn draw
อนาคตแค่ทีเดียวพอ
ทิ้ง ไลโซตวนเริ่มหลังตัวเริ่มจั่วหนึ่ง
หลายๆสงสารทั้งคู่นะ
สกิล จั่วสอง
แต่บอกแล้วหลายๆของสองสายนี้นี่เขาชอบเอาไปใส่กันนะ
ทิ้งมือเป็น
สวัสดีครับคุณกูชื่อ รีวายอ่ะ
ทิ้งออเดอร์เกตหนึ่ง
รีวายเคยเข้ามาแล้ว
โอเค
คุณแบ็กมูนบอกดีครับพี่ดีครับคุณแบ็กมูน คุณแม็กแบ็กมูน ไรเดอร์แบ็กมูน
โอเค battle 8,000ครับ
เข้าครับ
ได้เช็ค กระดูก
ไม่มีอะไร
ผ่าน turn
เทิร์นดอครับ ทิ้งมือหนึ่ง ลงแหวนเก็บอาวุธจากดอกขึ้นมือ
อือฮึ
10,000แวนครับ
เข้าครับ กระดูก
10,000แวน
18,000ได้เดียวครับ
ได้เช็คครับ ฮิวพลังแวนฮิวได้
1 damage ออเดอร์
ผ่านครับ
เข้า turn draw ทิ้งกระดูก ได้ไม่กินเป็นเกรด2 skill หยิบ normal order ไม่เกิน1ใบขึ้นมือ ใบนี้ขึ้นมือ ไล่วิญญาณ ทิ้ง normal order 1ใบ บวกได้ให้ vanguard 1ได้ skill มังกรกระดูก บวก 10,000
ทำไมถึงได้บวกขีครับ
มันต้องประสานเวทครับ
อ๋อ
บวกคีย์แล้วก็บอกไปเลยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าบอกว่าออเดอร์
ใช่มันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ ถ้าเกิดประสานเวทมันจะได้2อย่าง โอเค battle ตี van 10,000 2ได้
เข้าครับแวน
1 front แถวหน้าบวก10,000 คี van พลังข้าง
โอเค คีพลังแวน ก็ไม่มีอะไร
จาก 15,000ได้ front ได้คี 35,000 1คี
แวนครับ
ใช่
20 35เท่า 10,000
โอเคผ่าน turn
เทนดอครับ ทิ้งมือหนึ่ง โอ้ เข้าหนึ่ง ติดหอกครับ หอกจั่วกันหนึ่งใบ แวนเมื่อติดอาวุธโซชาร์จหนึ่ง
อือฮึ
ชุบเกตหนึ่งต่ำกว่าจากดอก
กินอะไรกินอะไร กินอะไรกัน
เดี๋ยวผมเลือกขอเลือกช่องนะ
กินอะไรนะ อ๋อมันนี่กินก็ผ่านเที่ยง
10 2 10 19 24โอเคช่องนี้ แล้วก็เทคนนี้ในดอก ไม่กด
จะมาไลฟ์บ่อยๆไหมครับเผื่อมีโอกาสแวะมาซื้อที่ไลฟ์ที่นี่นะครับทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ครับประมาณ6 โมงกว่าๆถึงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ไลฟ์เวลา5
เข้าหนึ่ง
ถึง 6 ชั่วโมง
ติดโล
6 โมงกว่าๆครับมีสลีปบัดดี้ไฟเนี่ยมีครับสลีปบัดดี้นะครับ
ผ่าน บาสองแวนครับบุกิ
เข้าไปที่ตะกร้านะครับแล้วเข้าไปพิมพ์ที่
โชว์
แว่นขยายแล้วพิมพ์คำนี้ นี่ครับ ตรงไหนวะจะพิมพ์
แวนตีครับ23 2ขีด
PG เลย
ได้เช็คครับ ไม่มีอะไรเซคัน ไม่มีอะไร อันนี้10
10
พิมพ์สอเสือรอลิงสระอีฟอฟันนะครับ
5
ผ่านครับ
สอเสือรอลิงสระอีฟอฟันเป็นสลีปแล้ว
เข้าเทิร์นดอก
เสิร์ชเลยครับเพียบ
ทิ้งหนึ่ง ได้เป็นเกฟ ของเงาตามติด เปิดกองแสดงออเดอร์หนึ่ง
อะไรเยอะกินทั้งนั้นแหละไป ง่ายๆไม่ยากหรอก
เป็นใบนี้
เออ
ถ้าไม่เคยมีใน drop เอาลง drop ได้
เอากินร้านไหนก่อนอันดับแรกมึงเลือก เอาโซนเจจูไหม
สกิล van soul blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง หยิบ normal order อะไรก็ได้ใน drop ขึ้นมือ ใบนี้ขึ้นมือ เธอนี้สามารถประสานเวทได้ ประสานเวทสองใบนี้ ใบนี้จากมือ counter blast อันนี้จาก drop soul blast
เลือกได้ยัง
skill ใบนี้ก่อนชุบหนึ่งใบ ชุบเป็นใบนี้ถ้าเป็นการประสานเวทโยน text ให้ van แถวหน้าทั้งหมดจะปัด 5,000 turn นี้ แล้วก็บวกกับ text van ปัดอีก 5,000 เป็นปัดหมื่นแถวหน้าทั้งหมด skill ของใบนี้ top 3 1 2 3เอาหนึ่งใบไม่เกินหนึ่งใบลง drop ขอไม่เอาลง drop แล้วก็ชุบหนึ่งใบที่เกรดไม่เกิน vanguard ชุบเป็น ใบนี้ แล้วก็มังกรกระดูก เห็นการเล่นออเดอร์ประสานเวทลงมาปัด10,000ปัดหนึ่งขี ขอไม่กดเทคใบนี้ มือกี่ใบครับ
6ไปครับ
23,000 Vanguard
สองไดครับ
สองได้
มากินไว้สรุป
อันนี้
ข้างนี้ รวม boost เป็น38,000
38 23
ข้างนี้33
พิเศษเลยนะ
28กดโล38อันนี้ 23
ข้าวแป๊บ
ใช่ครับสองได้
สองลูกครับ
twin drive first second ไม่มี
อื้อหือ บอดสนิท
38 2 คิ Vanguard
เจตูขายนะเกิดไม่รับสายนะเจตู นะเจตูนะไม่รับนะ สวัสดีครับไปขายสักทีเออ ขายแล้วเอานี่ครับจากร้านการ์ตูนครับ
จีครับ
ทีเลยนะครับจังหวะนี้
เอา ข้าวหมูตุ๋นหมูสับ เป็นห่อนะ
33ตีข้าง
โอเคปล่อยครับ
เลี้ยวมีเลี้ยว
ผ่าน turn นะ
เมื่อกี้ใบครับ
มือมี2 4 5ใบ
เทิร์นดอ เพอร์โซนาครับโจหนึ่ง
โอเคครับสักพักจะ ครับ พูดเยอะมากเลย
ห้าใบ
ใช่ฮะ
ค่ะ ช่วยขายอย่างเดียวเลย
ขออนุญาตดูดรอปครับ
ได้
พิช โอเคครับ
ขายอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย เดี๋ยวมันยุ่ง
ทิกมูล บัตสองแวนครับยิงแถวหน้าทั้งหมด แวนบวกขีด ทิกมูลตีครับ58 2ขีด เอ้ยไม่ใช่ทิกมูลแวนตี
ดี
58 2 คิ PG ทิ้ง
เกี่ยวไปเช็ค ไม่มีไร ไม่มีไร14ครับ
14เข้าเลย คีออแวน
โอเคผ่านเลยครับ
มือกี่ใบครับ
5ใบครับ
5ใบเข้า turn draw Persona ride แถวหน้าบวกหมื่นจั่ว โอเค โซบัสหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง หยิบ normal order อะไรก็ได้ใน drop ขึ้นมือ ไม่เกินหนึ่งใบ แล้ว turn นี้สามารถประสานเวทได้
อยากได้อะไรแจ้งมาได้นะครับ โค้ดเรามีนะครับ 30% นะครับลดสูงสุด 100 ส่วนร้าน 2 พี่เนี่ยมี 30% เหมือนกันนะโค้ดสูงสุดลด 100 เหมือนกันนะครับลด 30% แถมมีส่งฟรีด้วยนะร้าน 2 เนี่ย
ใบนี้ขึ้นมือ ประสานเวทใบนี้ครับ กับใบนี้ สอง counter blast ใบนี้ก่อน ชุบไม่เกินหนึ่งใบ ชุบมาโยน text van แถวหน้าปัด5,000บวกกับ text van ปัดอีก5เป็นปัดหมื่นแถวหน้า แล้วก็ใบนี้ ดอหนึ่งแล้วก็ดู top กอง สามารถเลือกเอาไว้ที่เดิมหรือเอาลง drop ได้ เอาเป็นลง drop แล้วก็มังกรกระดูกปัดหมื่นปัดขี ใบนี้ลง drop สามใบนี้จะปัด5,000เพราะว่าเล่น order turn นี้33,000 vanguard ครับ
สองได้
มีสองได้
เข้าครับครับ
twin drive first คี van
อื้อหือ
พลังข้างนี้คีให้ van แล้วก็ปุ๊บโอเค
โอเคสองแดม
สอง dam
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
58,000
อัน
สองคี
นี้เท่าไหร่ครับ
ข้างนี้ ข้างนี้48เอ๊ะมานะเดี๋ยวนับก่อน48
ขี้เดียว
คีเดียว
อันนี้กระจกครับ
อื้อหือ
van ครับ48
ตีแวนครับ
คีเดียวตี van นะ
ไป ขี้
ผ่าน turn ครับ
มือกี่ใบครับ
มือมี2 4 6ใบ
ใบ เคนดอ เพอร์โซนาครับจุดหนึ่ง
นี่เลยเพอร์โซนาใส่กันทุกรอบเลยเนี่ย แรงจริง
มีพี่ครับเจเนซิส69 บาทหมดนะครับไอ้บอลเจเนซิสที่ตัวไหนวะ0 0 0 1 ถึง 6ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เช็คหน่อยดิว่ามีไหม ผมเพิ่มเติมเลยหลบๆอ่ะพี่นะ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่เช็คให้เลย พนักงานเช็คอยู่นะครับตอนนี้
เมื่อกี้ใบนะครับ
มือมี6ใบครับ
6 ใบ เพอร์โซนา
ถามที่ไหนมาไหม
ฮะเสื้อดิเสื้อ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวพี่ปักให้เลยถ้าเกิดมีเนี่ย
เข้าคนนี้ครับเมื่อลงมามีอาวุธฝั่งขวาแวนบวกหมื่น
มันมีอยู่แล้วล่ะจะปักเลยดีกว่า
แล้วก็ถ้ามีฝั่งซ้ายสามารถเข้าหนึ่งชุบเกตหนึ่งต่ำกว่า เข้าหนึ่ง ชุบเกตหนึ่งต่ำกว่า
ชักช้าเช็คช้า
ภาพกำลังขึ้นมา
30
ฮะ
ขึ้นมาตอน
อ๋อ20 30โอเค
มีครับมี
ร้านไหนไม่มีเติมเลยที่พี่ อยู่นี่เลยครับอยู่สินค้าเบอร์หนึ่งเลยครับ69นะครับแต่พี่ต้องบวกราคาครับเพราะไปวิ่งซื้อเซเว่นมาแล้วมันแพงนะครับ
ลงมาบวกหมื่นครับ
ขอดู drop หน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับ
ใช้โค้ดลดเอาครับถ้าแพงก็ผ่านได้นะครับไม่เป็นไร
ดู damage นะครับ
นะครับ
โอเค เล่นต่อเลยครับ
เดี๋ยวว่าป่านนี้
แวนตีครับคีย์เดียว18 28 38เพอร์48 53 58 58
สองข้างเท่าไหร่ครับ
20 30 35 45 55 55แล้วเอ้ยอันนี้55 30 30 35 43 55 43
55 43 58
ใช่ครับ
PG ฮะทิ้ง
โอเคได้เช็คครับ ไม่มีอะไร โอ้โหเหลือเชื่อ ข้างครับ
ตีนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ปล่อยเลยครับ
ข้างครับ คิดผ่านเลย
ขอ turn draw Persona อะไรครับฐานะหมื่นจั่ว เทคแวนโซบัสหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง หยิบ normal order ใบนี้ขึ้นมือแล้วก็สามารถประสานเวทได้เทิร์นนี้ จ่ายค่าคอร์ส ดีไท2ใบนี้ไม่มีค่าคอร์ส ใบนี้ก่อน จั่วหนึ่งเข้าโซ่ เคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่ง แล้วก็ ใบนี้ ชี้เป็นเรียการหนึ่งใบบวก 5,000 ตามดรอปทุกๆ5ใบ5 10 15 20พอดี บวก 20,000 15ใบขึ้นไปปัด1ขี แล้วก็เทคตัวเองมันจะบวกอีก 5,000 แล้วก็มังกรกระดูก ในดรอป2เด้งออกมา ปัด 10,000 ปัด1ขีทั้งคู่ แล้วก็เทคของแวนปัดแถวหน้าอีก 5,000 ก็จะกลายเป็นข้างนี้ รวมมันนี้เป็น แล้วก็อีก 5,000 ข้างนี้ อันนี้ก็ โอเค เอานี่ก็ได้ไป อันนี้ปัดไป เป็น 10,000 5,000 ก็ย้ายมาข้าง มือเท่าไหร่อ่ะ
สามใบครับ
3 28ครับแวนการ์ด
เข้าครับ
ทวินได้คีแวน
อือหือฝัง
พลังให้ข้างนี้ โอเวอร์ครับ
โอ้โห
100 ล้านให้ ข้างนี้ แล้วก็จั่วหนึ่งแล้วก็ กด skill เป็น จั่วหนึ่งคีให้แวน แถวหน้าหมื่นฮิวหนึ่งฮิวไม่ได้ครับ โอเคครับ3
ตาย
โอเค
โอเคครับ
แถม ไม่แถมไม่แถม
โอ้โห
ไม่ต้องเงยหน้าขึ้นมาเลยโอ้แรงจริงอ่ะยินดีนะครับไหมการกลับมาอีกครั้งคิดถึงกันไหมซอก้าอ้าวคอมเมนต์กันได้นะครับอย่างสุภาพอ้าวฝากไว้อีกทีนะครับตอนนี้มีทั้ง ที่ ก็ใกล้ใหม่นะเอานี่ก็ได้ที่ Shopee นะครับมีทั้งร้าน1ร้าน2นะครับก็ไปซื้อกันได้ตอนนี้เดี๋ยวร้าน1จะปลดทุกอย่าง โค้ดส่งฟรีต่างๆจะกดกลับมาใช้วันที่21นะครับอย่าลืมกันนะครับส่วนร้าน2ตอนนี้ใช้ส่งฟรีได้แล้วแล้วก็วันที่22อย่าลืมนะครับ DP07 ออกวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู